เอาแล้วครับสั่งดึง จะจบยังไงครับ โอ้โหทีมไทยลากไปก่อนเลย ยังยื้อกันอยู่ครับ ไหวไหม ยังได้อยู่ครับลากไปอยู่ที่ประมาณ1 เมตร รอดูจังหวะเชิงครับ เอาแล้วครับตอนนี้มาอยู่ในแดนในประมาณ2 เมตร ยังไหวอยู่ครับเวียดนามยังไหวอยู่ โอ้นิ่งแล้วครับหยุดไปก่อน โค้ชสั่งหยุดไปก่อนครับเอาแล้วครับสั่งลุย สั่งลุยครับ ทีมชาติไทยยังได้อยู่เวียดนามสั่งลุยดึงมาจุด center เอาแล้วครับมาแล้ว ยังไม่ไปไหนครับยังยื้อกันอยู่ครับ โอ้โหยังไงครับใช้เวลาไป1 นาที 3 6 วินาที ยังไม่ยอมง่ายๆครับทีมไทยว่ายังไง โอ้โหกว่าจะได้1 นาที 3 6 วินาที ยังไม่ยอมง่ายๆครับทีมไทยว่ายังไง ยังได้อยู่ ไทยยังได้อยู่ ว่ายังไง ก็เป็นทีมไทยครับได้เหรียญทอง โอ้โห กว่าจะดึงรู้แพ้ชนะกันนะครับ ก็ไม่ว่าเป็นประเภททีม8ก็เจอกันนะครับทีม4ก็มาเจอกันอีกนะครับ โอ้โหนะครับ